คนเยอะมากเลยนะทุกคน โอ้โหตลาดบ้านเรานะคะ นะคะ ตลาดเมืองสุรินทร์ ก็จะคึกคักกว่าที่อื่นเลย นะคะ ดอกไม้สวยงามเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ย
5 บาท5 บาทนะจ๊ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ5 บาท 5 บาท
ขายแม่ค้าด้วย
<laughs> สวัสดีค่ะ กำละเท่าไรนี่เลย
กำละ5 บาทจ้า
กำละ5 บาทว่ะ นี่นะ5 บาทนี่นะ
จ้า กำละ5กำละ5นะจ๊ะ
มันคือบ่ทอกันเยอะใหญ่ แต่นี่มันคือนอนเยอะ
คิดว่าคนเยอะไหม
อยากได้เงาๆคือกัน <laughs> เป็นหนาเรา
กะละมังละ10 บาทจ้ะ ที่เนี้ยกะละมังละ10 บาท
อย่าเอาตัวเหลืองตัวเขียวๆให้เขานะพี่
กระบอก10 บาทจ้ะ
จังมันเหลืองแท้ เอามาอะไรอะละหาสองอัน สีแดงอันหนึ่งมีบออันพวงดอกแดงมีบอ
ที่แดงอยู่
บออันใส่ดอกแดงๆนะ
แบบไหน
แดงอะละหานั่นนี่
อ๋อ
แดงอะละหาอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง เป็น40พอดีเห็นบอ
จ้า
10 20 30 40
10 บาทจ้ะมันเป็นสีชมพูลูกนะ
ซื้อดอกไม้ก่อนนะทุกคนนะคะพี่
กะละมังละ20จ้ะพี่รอบแดงนะจ๊ะสามกะละมัง50จ้ะพี่
เดี๋ยว คน
ขอบคุณค่ะ
บ่ท่านได้ไปเห็นบ่เขาฝากได้บ่
ได้แต่พยานลืม
บ่ยืมดอกรถเขาอยู่นี่เองเขาถือพลุงพลังรถเขา
อยู่นี้นะคะ
บ่เดี๋ยวเขาว่าเลือดที่หักที่สร้างสื่อแต่ของเก่า
นี่เด้อ
เขาสิว่าหมู่ หลายโพด <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะคะคือตลาดสุรินทร์นะคะทุกคน
แหละ
เดี๋ยวแอดมินขอ นี่ก่อนนะคะ นะคะเดี๋ยวไปดูกับข้าวก่อนนะคะทุกคนเนาะ ธนดลกิติทรัพย์กุล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ซื้อดอกไม้ไว้บูชาพระนะคะทุกคน อันนี้ก็ในตลาดสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็วันโกนพรุ่งนี้วันพระนะคะ นะคะ ปลาหลุดก็มีปลาเอี่ยนก็มีนะคะทุกคน เนี่ยปลาหลุดก็มี
ปลาดุกก็มีปลาไหลก็มีหลายปลาจ้า
90 ค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ นี่บรรยากาศตลาดสุรินทร์คึกคักนะคะ ฝนตกฝนตก เนี่ย
เราไข่เลยจ้าปลาดุกนาจ้าวันนี้75จ้า
70กว่าด้วย70ก็ได้ดิ
ไม่ได้เลยค่ะ70อะไรหนูได้50ได้5 บาท75ก็ได้5 บาท เนี่ยสองถุงนี่โลนึงได้10 บาท
เท่าไหร่ ถ้าเป็นมึงเงินคนละ
นี่
เราโต๊ะข้างที่ข้างโต๊ะบอกมันนั่นบอกได้เนาะ
535ค่ะ ค่ะ
โอเคนะคะทุกคนซื้อกับข้าวนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ เรามาจากอำเภอกระสังนะคะทุกคนกระสังฝนไม่ตกนะมาสุรินทร์ชุ่มฉ่ำเลยนะคะทุกคนเนาะ บรรยากาศตลาดสุรินทร์ เนี่ยฟ้าครึ้มเลยนะคะทุกคน นะคะบรรยากาศตลาดนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะไฮไลท์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะคนเยอะเลยนะคะ เออสวยสวยสวยด้วยแม่ นี่ <laughs> แม่จะชูสองนิ้วบ่ <laughs> โอเค เราเฮ็ดได้มาเลย มันอย่าเลยแม่ เราไม่เอ็นเอียงใครแม่ไป
ตลาดค่ะ
ของพวกเราไปเถอะคนสุรินทร์เรา โอเคนะคะทุกคน